จับไม่ได้
<laughs>
เฮ้ยหาที่จับไม่ได้
แสดงฝีมือหน่อย
เฮ้ยต้องหาที่จับไม่ได้อ่ะไม่มีแรงอ่ะ เฮ้ยไม่มีแรงใจ เดี๋ยว เฮ้ย มันไม่มีแรงว่ะ
<laughs> เฮ้ยลงมาอายเขานะเว้ย
เฮ้ยจะหมดแรงแล้วอ่ะ
<laughs> ลงมาอายเขานะเว้ย
ไม่มีแรงอ่ะ
เอ้ยลงมาอายเขานะ
ร้อนคิดว่ามันขึ้นเด็ก ไม่ขึ้นไปตรงนั้นไม่มีอะไรให้จับเลย
ให้ป้าขึ้นแทนเลย
เด็กๆขึ้นไปตรงเมื่อกี้นี้มันมีเห็นว่าที่เดียวต้องเอื้อมขึ้นไปอ่ะแล้วมันไม่มีแรงดึงตัวขึ้นแล้วอ่ะ
ให้พี่เขาโชว์ให้ดู
โอ้ความสูงก็ไม่รู้คือแบบมันห่างเกินอ่ะมันดึงตัวเองไม่ขึ้นอ่ะ
อ้าวมือไม้เธอไม่มีแรงเลยไง
ไม่มี มีก็ดึงขึ้นไปแล้ว
เอ้ยน่าเกลียดว่ะ แล้วอย่างนี้จะไปปีนผาน้ำตกได้ไงวะ ขึ้นไปเถอะ
โยไม่เคยปีนขึ้นเว้ยเคยแต่จับแล้วโรยตัวลง
<laughs> คิดซะว่ากำลังหนีโจรอยู่มีทางรอดทางเดียวต้องปีนขึ้นไป
รู้หรือยัง เราไปถึงตรงไหนนะอันเสือบนป่ะ
พยายามหน่อย ก็ดึงตัวขึ้นไปดิ ไม่ต้องกลัวพี่เขาจับอยู่ ขึ้นได้เดี๋ยวพาไปเที่ยวบาหลี ให้พี่เขาสาธิตได้ไหมอะ ไอ้โจ้เดี๋ยวไม่พาไปเที่ยวแล้วไปบาหลีมันมีแต่ภูเขาไฟเยอะแยะ จูเธอมาเดี๋ยวมาดูกล้องหน่อย <laughs> มันไม่สามารถซูมได้ไหนลองซูมเด้
ตอนถ่ายวิดีโอแล้วซูมไม่ได้
อ่ะจับให้หน่อย
ตอนถ่ายวิดีโอมันจะซูมไม่ได้
จับให้หน่อยฉันชักเมื่อยเลยฉันจับมา6 นาทีแล้วขำด้วย หายใจลึกๆ ขำมัน แล้วเธอให้ฉันซื้อไอ้แพ็กเกจโรยตัวน้ำตกได้ไงวะจู
โรยตัวมันโรยง่ายเว้ยมันโรยตัวนี่มันไม่ได้ปีน
ปีนขึ้นไป
โอ๊ยไม่ไหวอะพี่
แล้วมีถ่ายของจูไปด้วยเหรอ
ก็ถ่ายตลก เฮ้ยโจ
นี่ลองมาเองแล้วพี่จะเข้าใจ